สวัสดีค่ะปูเป้ KRK PROPERTY นะคะ เจอกันอีกแล้ว ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้เราจะนอนที่นี่นะคะ สวยไม้บ้านไม้นะคะ นี่ วันนี้ในบ้านมีเพียง ปูเป้คนเดียวนะคะ <laughs> อันนี้จอดรถไปแล้วนะคะ จอดรถไปแล้วตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะเราเข้าไปในบ้านกันนะคะ นี่ว่าในบ้านจะเป็นอะไรยังไงนะคะ นี่ คือชอบเตานี้ ออกแนวแอนติกโบราณโบราณ อันนี้ก็จะเป็น ที่ล้างมือ <laughs> น่ารักเนาะ มีเก้าอี้ด้วย อันนี้จะเป็นที่เก็บน้ำโบราณนะ ใครไม่เคยเห็นที่เก็บน้ำสมัยเมื่อก่อนตอนรุ่นคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย อันเนี้ย ที่เก็บน้ำแทบจะ ไม่เห็นเลยอะนะวันนี้เราจะอยู่บ้านหลังนี้นะคะ เราจะอยู่บ้านหลังนี้กัน นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนมีอะไรบ้าง มีห้องครัวตรงนั้นด้วย เดี๋ยวนะขึ้นไปก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บันไดไม้นะคะ ตกแต่งแบบ บ้านไม้โบราณนะคะ คงความเป็นเอกลักษณ์ไทยนะคะ สวยมากเลย แล้วก็จะมีมุมสำหรับนั่ง เล่นตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ จะมีมุมนั่งเล่นตรงนี้ด้วย ไฟเปิดตรงไหนนะ ไฟเปิดไฟ เนี่ย ไม่รู้เปิดหลอดไฟตรงไหนอะ จะมีที่นั่งเล่นตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น ก๊อกล้างมือ มีที่นั่งเล่นแบบนี้ด้วย ได้บรรยากาศ ธรรมชาติมากนะคะ ตอนนี้เราอยู่ไหน ตอนนี้เราอยู่ไหน อยู่ในตัวเมืองจันทบุรีนะคะ <laughs> ไม่ได้อยู่บนดอยหรืออยู่บน <laughs> ชนบทที่ไหนนะคะ อันนี้อยู่ในตัวเมืองเลย ตัวเมืองจันทบุรีนะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนกับตอนนี้ย้อนยุคไปเมื่อ300กว่าปีที่แล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันนะคะ ว่าในบ้านนี่มีเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะ นี่ค่ะ นั่นจะเป็นตู้เก็บของนะคะ ตู้เก็บของ ตู้ไม้นะคะ แล้วก็มี อันนี้เป็นเก้าอี้ไม้ ออกแบบดีไซน์ หลายๆอย่างรวมๆกันนะคะ สวยมากเลย มีที่นั่งเล่นอะไรด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้วิวข้างหน้าบ้านนะคะ วิวหน้าบ้านเราจะได้วิวแบบนี้นะคะ นี่ พื้นที่สีเขียว ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ ที่ชนบทอะไรยังไงนะคะ ตอนนี้อยู่ในตัวเมืองจันทบุรีเลยนะคะเนี่ย มีนาฬิกาน่ารักน่ารักด้วย อยู่ในตัวเมืองจันทบุรีนะคะ ดีไซน์ก็แบบ เนี่ยค่ะ เป็นบ้านไทยโบราณค่ะ ร่มรื่นนะคะ เพราะว่าล้อมรอบด้วยพื้นที่สีเขียวนะคะ แต่ว่าบ้านคนอื่นนะคะ บ้านคนอื่นเห็นไหม เขาก็จะเป็นบ้านปูนนะคะ แต่ว่าบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านไม้ตกแต่ง เนี่ยค่ะ บ้านอื่นก็จะเป็นบ้านปูนแบบนี้ค่ะ นั่นก็จะเป็นบ้านปูนนะคะ แต่บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านไม้สวยงามค่ะ บ้านไม้นี่มีเสน่ห์นะคะ เพราะว่ามันดูแล้วมันไม่น่าเบื่อนะคะ เห็นไหม ไม่น่าเบื่อนะคะ เห็นไหม การตกแต่งต่างๆนะคะ ก็จะมีให้ความเป็น ความเป็นไม้ เป็นแบบดิบๆเถื่อนๆ <laughs> แบบไม้ๆแบบเนี่ย เห็นไหมคะ เอาไม้แต่ละอันมาทำตกแต่ง นะคะ อันนี้ผสมระหว่างไม้หลายๆชนิดรวมๆกันนะคะ จะเห็นว่าไม้แต่ละแบบมันคนละไม้คนละอันกันนะคะ เนี่ยไม้แบบนึงแล้วอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะ ต้องดูว่าเป็นไม้ชนิดไหนคะ เราไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไม้ก็เลยไม่ทราบ อันนี้จะเป็นหินนะคะ คล้ายๆเป็นอะไรคะ เป็นหินสักอย่างนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นไม้อีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ๋อยากันยุงที่จุดยากันยุง อันนี้ค่ะต่างๆก็จะมีฉลุลาย น่าจะเป็นไม้สักนะคะ ฉลุลาย เป็นลวดลายโบราณนะคะ เป็นเครือเถาต้นไม้นะคะ เครือเถาต้นไม้ต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างบนนี่นะคะ นี่ค่ะ ในบ้านนะคะ ในบ้านก็จะสวยงามแบบนี้ค่ะ เห็นไหม อยู่เฉยๆลมพัดนะ อันนี้คือลมธรรมชาตินะคะ เห็นไหม ลมธรรมชาตินะพัดมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือ ไม่ได้เปิดแอร์นะคะ เห็นไหม This right now is no aircon, you see, it's a strong wind, it's so strong wind right now. It's so amazing right now. We are in the city Chantaburi. It's feeling like a up, it's like a up country, it's like in a country way, okay? And then This is like a traditional bed, right? Bed and have like a mosquito net. It's so cute, right? And then toilet is so big. It's they decorate, it's all wood. You see, it's all wood, right? And here also, it's all made from different wood, different wood, different wood. And this one, it here is look like I'm in the jungle, but it's not. I'm in the toilet and with Thai design wood, right? In the old unique, old home unique wood, right? You see, you can sit here when you take a shower or like that, and then have like the cabinet, it like a look old style. I don't know can open or not because it look like a very old style. So it's maybe I yes, you have to be careful because maybe some you're gonna break because it's old style. And then just decorate by it like a flower, right? And the wood. This is the old wood, right? You can see it's a raw. It's not here. You can see this is natural wood, and it's the old way. They don't make like the new way to make it look like an old. This is the real old. <laughs> When I touch it, the some wood is out already, right? And have amazing things in the Thai way. You see? And right now I'm at Chantaburi. <laughs> So amazing, in Chantaburi city have something like this. It's like old things, and say then you can keep it, make it long, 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 long time, right? This is the shade when you want to block somebody go inside, you can make like that also, like you can floating, make it small, or you can make it expand. Okay, you see it is so strong wind, even I don't use the fan over there. Okay, it's so strong wind right now. So อันนี้ค่ะ ลมพัดเย็นมากนะคะ เย็นมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมได้ยินเสียงกิ้งกิ้งกิ้งไหมเพราะว่าลมธรรมชาตินะคะเนี่ยเห็นว่าเป็นลมธรรมชาตินะคะ This is the natural wind ดูสิอันนี้ค่ะ เป็นบ้านไม้ที่สวยมากแล้วก็มีความเก๋อยู่ในตัวนะคะ มีความเก๋อยู่ในตัว และมีเก้าอี้นี้ด้วย อันนี้เป็นเก้าอี้โบราณนะ ปกติเราไม่ค่อยเห็น อุ้ยลูกแม่ลูกแม่ เราไม่ค่อยเห็นเก้าอี้แบบนี้นะคะ มันจะโยกของมันได้นะ เพราะว่ามันมีไอ้ข้างล่างด้วยค่ะ จะมีไอ้ข้างล่างที่มันจะให้มันโยกได้นะคะนี่ค่ะ จะให้ความเก๋แบบนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีที่นั่งด้วยนะคะ อันนี้มีที่นั่งนะคะเราสามารถนั่งตรงนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นที่นั่งพักนะคะ ก็จะเป็นระเบียงกว้างมากนะคะนี่ค่ะ ระเบียงกว้างมากเลยนะคะนี่ค่ะ ระเบียงกว้างแล้วก็พื้นที่สีเขียวเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราจะลองนั่งนะคะ อันนี้เป็นรากไม้ อันนี้รากไม้จริงนะคะ มันลงมา มันเลื้อยลงมาแล้ว อันนี้เป็นรากไม้จริง ข้างบนจะเป็นรากไม้นะคะ จะเป็นต้นนี้เลย ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้มันใหญ่มากเลย แล้วมันพันขึ้นมาข้างบนนะคะ It's a big tree and this is the root. You see? It's a mini root up here, right? You see, it's out. It's near to my head. It's out of the roof here. นะอันนี้จะเป็นนี่ค่ะ ข้างล่าง อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ข้างล่างนะคะ ต้นไม้ข้างล่าง แล้วก็เลื้อยขึ้นมาข้างบนค่ะ แล้วข้างบนเนี่ยก็จะมีใบไม้อะไรข้างบนอยู่พื้นที่สีเขียวนะคะ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็จะเป็นรากไม้ต่างๆนะคะ รากไม้แล้วก็มีพื้นที่นั่งเล่นนะคะ พื้นที่นั่งเล่นระเบียงนะคะ ชอบระเบียงตรงนี้แล้วก็จะมีแบบพื้นไม้ก็จะเป็นแบบไม้ไม่ได้แบบตั้งใจทำให้มันเป๊ะมันปังไม่ให้ตั้งใจให้มันเป๊ะทุกอย่างเพราะว่าในการที่เราทำแบบ handmade อะค่ะ มันก็ต้องมีเป็นแบบธรรมชาติเป็นแบบดิบๆแบบนี้นะคะ This is the they make is not look like a they no need to make it complete even the all the piece because it's man-made or is it the old thing. You can find the thing that's mix and match with the old things, right? You can mix with the thing that when you mix and match together, you see how the art look like. It's like an art. It's so amazing, natural, beautiful wood, right? And then I will go down again to look for the overview, right? Overview for this home. You see, it's up here, up here. It's a teak is somewhere here, somewhere. It's a teak, right? It's mixed with different wood in Thailand, and then and have different way to match with the Thai style, traditional Thai style.
You see the old thing is left over. You can see some like the big thing like this, but the day long time ago before they make it, because when the rain going down, like this is to keep the rain, and then after that you can use for take a shower or you to do something, because long time ago maybe don't no have the water enough, or like a long time ago no have like that much pollution. You can drink or you can use this water to shower or like that also, you see. And how things is the old thing make things happen in this present, okay. And then you see the old things match with the like new design or like that. This is the new thing, right? The tank to keep the water, right? But the day before no have. The day before they use this to keep the water from the rain. <laughs> This is the from what? From the government water, you see. And the new and old match together and looks so amazing. And then this is big, big parking here. Okay, big parking here. And then you can enjoy life with nature and with wood home design. Okay, thank you so much for watching and I see you again. Okay อันนี้ค่ะก็จะเป็นการ mix and match นะคะ ดีไซน์ระหว่างไทยแล้วก็ตอนนี้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบบ้านทรงไทยแล้วก็ดีไซน์อะไรหลายอย่างผสมผสานกันนะคะ เพราะว่าเป็นไม้หลายชนิดรวมๆกันนะคะ ก็ดูอบอุ่นแล้วก็สวยงามมากนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดได้นะคะ แต่อันนี้เรามาพักนะคะ แต่ถ้าลูกค้านะคะสนใจซื้อบ้านอยู่เองนะคะ เดี๋ยวติดต่อปุ๊บไปมาเบอร์ 0909897810 นะคะ เดี๋ยวบ้านที่เราจะเสร็จแล้วนะคะ มีเพียง2หลังเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวยังไงเราก็จะไปไลฟ์หน้าบ้านอีกทีนะคะ ว่าเป็นอะไรยังไงนะคะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ